พลังงานสารจากจักรวาลกำลังจะบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณที่เข้ามาชมกันในคลิปนี้ของพี่หมอบ้านครูหมื่นบารมีนะคะ ก่อนหน้านี้มานะคะ คุณได้เจอน้องสุนัขน้องหมา นะคะ เอาเป็นน้องหมาอย่างเดียวเลยนะ เอาน้องหมาเลยนะ น้องหมาบ่อยมากๆ คือที่บ้านจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงก็แล้วแต่ไปเจอข้างนอกด้วยอะไรด้วย คือมันเป็นเรื่องปกตินั่นแหละ ที่มันต้องได้เจอมาน้องหมา แต่บางคนก็ไม่ใช่เรื่องปกติในการเจอนึกออกไหมคะเนาะ อ่า เจอน้องหมาบ่อยมากๆ คือแบบเจอเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจออะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็หรืออาจจะเจอเป็นแต่น้องหมาเนี่ยขอเป็นแบบตัวเป็นๆเลยนะนะคะ แล้วก็ส่วนอ่าเจอน้องกระต่ายนะคะ น้องกระต่ายเนี่ยอาจจะเป็นตุ๊กตาค่ะนะคะ ตุ๊กตาเจอคือมีโมเมนต์ในเรื่องของการจับตุ๊กตากระต่ายนะคะขึ้นมาหรือว่า ไปเห็นในภาพไปเห็นในวิดีโอที่เป็นกระต่ายสีขาวนะคะ กระต่ายสีขาวเป็นน้องกระต่ายอ่ะอาจจะไม่ได้แบบเป็นแบบรูปเหมือนกระต่ายเลย แต่ว่ารู้ว่าอันนี้คือกระต่ายนั่นแหละนะคะ แล้วก็มีคำว่ามีอ c เซสซอรี่ของน้องเป็นสีชมพูด้วยนะคะ แล้วก่อนหน้านี้มาอีกค่ะ คุณเจอ Angel Number บ่อยมากๆ เน้นย้ำเลยนะคะว่า Angel Number บ่อยมากๆ เช่น หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง หรือ สอง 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 หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ประมาณแบบนี้บ่อยมากๆ คือวันหนึ่งเจอเป็นหนึ่งรอบสองรอบจะเจอจากบินบินซื้อของหรือว่าจะเจอจากทะเบียนรถที่คุณแบบขับผ่านไปแต่ละที่ก็ตามแต่คือมันเห็นบ่อยอ่ะ มันเห็นบ่อยมันเห็นในโทรศัพท์เห็นในนาฬิกาเลยก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็เห็นบ่อยมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้มาถ้ามันเป็นแบบนี้และที่สำคัญค่ะ ก่อนที่คุณจะมาเจอคลิปนี้ คุณเจอเรื่องช็อกๆคุณเจอเรื่องของความที่แบบว่ามันทำให้คุณแบบหัวใจเต้นแรงแล้วก็ใจวาบใจหวามเอ่อ ใจหล่นอยู่ตะตุ่มนะคะ หรือเป็นเรื่องที่แบบ toxic มา เพิ่งผ่านมาไม่เกินสามวันนับจากที่ก่อนที่จะมาเจอคลิปนี้นะคะ และคุณลองดูนะคะว่า ใกล้ๆตัวคุณเนี่ยนะคะเอ่อมีแผงยาอะไรที่คุณกินอยู่เป็นประจำไหม หรือกินไม่เป็นประจำอะแต่มันวางอยู่แถวๆนั้นพอดีเลยเนาะ เป็นแผงยาเป็นเป็นแผงยาหรือเป็นแผงอาหารเสริมได้หมดนะคะ ในระยะสายตาที่คุณมองเห็นนะ แล้วก็จะมีโมเดลเป็นเป็นรถได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีกล่องไม้จิ้มฟันค่ะ มีโลชั่นทาผิวอยู่ด้วยหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนี้ คลิปนี้จักรวาลส่งถึงคุณค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลมานี้คุณอาจจะเจอเอ่อสักหนึ่งอย่างที่พี่หมอบอกมาทั้งหมดแต่ว่าอย่างน้อยๆนะคะ ต้องให้ตรงประมาณสัก ต้องให้ตรงประมาณสัก สองถึงสาม อย่างเนาะทีนี้เรามาดูกันว่า เลขอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณบ้างสำหรับคุณที่เข้ามาเจอเจอกันในคลิปนี้ โดยเฉพาะการเจอตัวเลข Angel Number หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เนี่ยคือบ่อยมากๆจริงๆนะนะคะ แล้วก็ หนึ่งสามหนึ่งสาม ได้เนาะอะแล้วก็ตัวเลขอะไรที่จะเกี่ยวข้องกับคุณคนที่เข้ามาเจอเจอกันในคลิปนี้ที่หมอไม่เห็นนะ ขอเสี่ยงมาสักสามนะคะอ่ะโอเค ตัวเลขอะไรบ้างนะคะ ที่มือพี่หมอนะคะ ก็คือเป็นเลขหก เลขหกเกี่ยวข้องกับคุณค่ะ เลขเจ็ดเกี่ยวข้องกับคุณค่ะ แล้วก็เลขศูนย์นะคะ ศูนย์เจ็ดหกค่ะ ศูนย์เจ็ดหก เกี่ยวข้องกับคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนบ้าน เบอร์โทร หรือว่าทะเบียนรถ เลขท้ายบัตรประชาชนอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ตรงภายในสามอย่างนี้ก็ฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ มาดูกันว่าจักรวาลนะคะกำลังจะบอกอะไรกับคุณนั่นเองเนาะ รู้สึกว่าเอ๊ะมันช่วงนี้มันเป็นแบบนี้จริงๆด้วยอะค่ะพี่หมอนะคะ แล้วมาดูกัน พร้อมนะ จักรวาลกำลังจะบอกอะไรกับคุณคะสำหรับคุณคนที่เจอ ตามที่พี่หมอบอกมาทั้งหมดนี้ Angel Angel Number กระต่ายหมาตามนี้เลยนะคะจักรวาลกำลังจะบอกอะไรกับคุณนะคะ จริงด้วยค่ะไพ่ใบแรกขนลุกเลยเนาะพี่หมอจับสดๆนะไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาก็คือในเรื่องของความพลัดพรากก่อนหน้านี้มานะคะประมาณสามสิบวันขึ้นไปนะบอกเลยว่าสามสิบวันขึ้นไปค่ะ หรือในช่วงสามสิบวันพอดีเลยเลขสามเลขศูนย์เกี่ยวข้องกับคุณด้วยคุณอาจจะเห็นเลขสามศูนย์สามบ่อยด้วยเหมือนกันก็ได้นะคะอยากจะบอกเลยนะคะว่าที่ผ่านมาคุณเพิ่งสูญเสียไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานขาวดำนะคะหรือในเรื่องของการสูญเสียอะไรก็แล้วแต่บางคนออกจากงานบางคนสูญเสียคนที่รักไปบางคนอกหักผิดหวังรักคุดอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยมันเกี่ยวข้องกับการสูญเสียหรือบางคนนะคะเพิ่งไปทำบุญลงศพมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะไปช่วยเหลืองานขาวดำมาก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วจักรวาลกำลังจะบอกอะไรอีกคะอยากจะบอกเหลือเกินนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะคุณกำลังมองหาโฟกัสหรือว่าคุณกำลังแบบว่าอยู่กับโลกโซเชียลเยอะมากๆดูโทรศัพท์ฉ่ำนะคะดูแพลตฟอร์มต่างๆฉ่ำด้วยหรือเปล่านะคะเกี่ยวเกี่ยวเหมือนกันนะแล้วก็ที่สำคัญงานฉ่ำงานเยอะมากอยู่กับหน้าจอคอมเยอะมากๆค่ะอาจารย์นะคะส่องคนนั้นส่องอันนี้ส่องเพื่อพัฒนาตัวเองพัฒนางานที่คุณทำอยู่นะคะเพื่อให้มีศักยภาพเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันและอาจารย์อยากจะบอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวขอพยากรณ์ให้หมดเลยนะคะสำหรับสามใบนี้นะ อยากจะบอกว่าณตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะประหยัดเงินแล้วค่ะอาจารย์ไม่ค่อยอยากที่จะใช้เงินเลยเหมือนกันนะคะอยากที่จะคือทุกทีอ่ะคุณเป็นเป็นสายเปย์เนาะคุณเป็นคนที่แบบว่าอยากซื้ออะไรคือซื้ออะนะคะคือของเต็มโต๊ะไปหมดเลยลองดูโต๊ะทำงานของคุณนะลองเคลียร์ให้มันโล่งๆขึ้นด้วยก็จะดีเหมือนกันแต่มีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ยคุณไม่ค่อยอยากใช้เงิน นะคะอยากจะกลับมาดูแลสุขภาพหรือเริ่มมองเห็นอนาคตที่มันไม่ค่อยชัดเจนขึ้นเหมือนกันก็เลยเริ่มที่จะรู้สึกว่าเริ่มที่จะเก็บหอมรอมริบหรือว่าเริ่มประหยัดเงินด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะถ้าเป็นตามเนี้ยฟังมาถึงขนาดนี้แล้วมันตรงแล้วล่ะมันตรงแล้วค่ะไปต่อได้เลยถ้าใครที่ยังไม่ตรงเลยก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะจักรวาลอยากจะบอกอะไรคุณอีกคะ สารจากจักรวาล โอเคไพ่ใบแรกเห็นไหมคะภัยธรรมชาตินะคะภัยธรรมชาติขึ้นมาเลยเนาะคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะเอ่อไม่เกินนะคะสิบหกวันเห็นเลขสิบหกไหมไม่เกินสิบหกวันผ่านมาที่ผ่านมานะคะคุณเพิ่งจะได้ดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องของภัยธรรมชาตินะคะพายุฤดูร้อนนะคะฟ้าผ่าลมแรงฝนตกนะคะไฟไหม้อะไรก็แล้วแต่เพิ่งดูข่าวมาหรือบางคนนะคะประสบกับตัวเองคือพายุพายุเข้าคนที่อยู่ภาคเหนือภาคอีสานก็อาจจะเจอเรื่องนี้แล้วก็ได้ด้วยเหมือนกันไม่ว่าคลิปนี้จะได้ไปหาคุณตอนไหนก็แล้วแต่มันเป็น random timeless ชมเมื่อไหร่ก็ได้ที่ฟีดนี้ขึ้นไปแล้วคุณตั้งใจชมจนจบก็ได้เหมือนกันนะคะและคุณ สารจากจักรวาลกำลังจะบอกว่าคุณเจอสิ่งนี้มาใช่ไหมคุณเจอเรื่องช็อกๆขึ้นมาใช่ไหมคุณเจอเรื่องรุนแรงมาใช่ไหมก่อนหน้านี้แล้วยังไงคะพี่หมอจะเปิดทั้งหมดสามสำรับนะจ๊ะ โอ้โหจริงด้วยมันมีโอ้โหคุณไพ่คอนแทคกันมากๆเลยนะคุณดูดิมันเรื่องของการเสียหายเรื่องของการสูญเสียนะคะมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้อยากที่จะให้มันเป็นแบบนั้นคุณไม่ได้ตั้งใจอะไรก็แล้วแต่นะคะมันมีเรื่องของความเสียหายเกิดขึ้นบางคนเจอจานแตกมานะคะเอ่อทำแก้วแตกมาก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่ามีของที่แบบว่า โดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้นะคะหรือเรื่องของการคุยกับผู้อื่นแล้วทะเลาะกันทะเลาะกับเพื่อนนะคะหรือข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านหรือข้าวของในครัวในบ้านอะไรพวกนี้แตกพังเสียหายมันมีเรื่องของการสูญเสียเกิดขึ้นนะคะคุณแล้วยังไงต่อคะต่อจากนี้ไปล่ะอ่ะไพ่ปลิวออกมาเลยนะคะต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรโอ้โหขนลุกกับพี่ไพ่ของพี่หมอมากๆต่อจากนี้ไปค่ะตาวิเศษเห็นนะก็มีเรื่องของมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละคอยดูคอยช่วยเหลือคุณอยู่เหมือนกันนะอ๋อคุณเจ็บคุณปวดคุณทุกข์ทรมานใช่ไหมคุณรู้ไหมว่ามีพลังงานดีๆเทพเทวดานางฟ้าพลังแห่งจักรวาลนะคะคอยอยู่ข้างๆคุณคอยช่วยเก็บกวาดให้คุณอาจจะเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างด้วยเช่นเดียวกันนะคะและคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ คุณจะเป็นอย่างไรต่อไปคะหลังจากเจอเรื่องราวที่แย่ๆมาแบบนี้ขอเร่งนิดนึงเนาะโอ้โห อยากจะบอกเลยนะคะว่าคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยพลังใจและพลังกายของคุณโดยเฉพาะพลังใจของคุณนี่แหละนะคะมีความรู้สึกว่า ทุกสิ่งมันเริ่มมารวมพลังเหมือนเดิมใจคุณมันเริ่มมีมีใจที่จะสู้กับปัญหาต่อไปอะนะคะอยากจะบอกเลยนะไพ่ขึ้นมาทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยนะคะทั้งสองสำรับเนี่ยพี่หมอคงต้องบอกเลยนะคะว่าพี่ไพ่ก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องราวของความรักนะก็คงต้องบอกเลยนะคะว่าความรักของคุณก่อนหน้านี้มาคุณมีในเรื่องของการ toxic มานะคะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จบเลิกลาหย่าร้างกันไปแล้วก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันบล็อกกันไปแล้วนะคะต่างคนต่างอยู่สูญเสียไม่เป็นให้สูญเสียเห็นไหมบางคนก็สามีตายภรรยาเออสามีตุยภรรยาตุยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือมีในเรื่องของการจบยุติไปแล้วนะคะและคุณจะเป็นยังไงต่อจากนี้คะ หลังจากที่คุณเจอเรื่องราวเหล่านี้ไปแล้วใบสุดท้ายค่ะ โอ้โห The Emperor คุณเตรียมตัวรับความปังอำนาจบารมีกลับมานั่งบัลลังก์อีกครั้งหนึ่ง คุณกลับมาทวงบัลลังก์คุณได้ค่ะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์สายเปย์ชาวต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติเข้ามา คุณจะมีหน้าที่การงานและการเงินที่สมบูรณ์มากขึ้น พ้นเมษายนนี้ไปค่อยๆเริ่มดีขึ้นค่ะ น้อมรับคำพยากรณ์กลับไปค่ะ